สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยตรงนี้เย็น
สัมภาษณ์แบบว่า
วันนี้สัมภาษณ์แบบ ชนคนไม่ชนกันเป็นครั้งที่สัมภาษณ์แบบคนไม่ชนกัน
ใช่ใช่
ได้
ได้เลยครับ
แล้วต้องไปอย่างนี้ไหมครับหรือไม่ต้อง
ฮัลโหล ครับ
ครับผม 7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
BUS นี้มาร่วมงานเป็นยังไงกันบ้างคะมีเดินแฟชั่นด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งนี้ครับผมเพราะว่าก็นานทีแล้วเราก็จะได้มาแล้วครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆเราอีก3คนมาด้วยครับผมตอนที่เราไปเดินตรงหน้าพาร์คแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สนุกดีครับ
ครับผม
วันนี้อยากให้พูดถึงแบบว่าชุดของแต่ละคนเลยไม่ธรรมดาเลยนะ
อ่ะผมก่อนก็ได้
เริ่มจากพี่ไทยก่อนไป
ช่วงผมจะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็ห้อยดอกทานตะวัน2อันนะครับผมก็แบบว่า feel หวานๆน่ารักน่ารักเพราะว่าวันนี้คือจริงสีผมไม่ซ้ำกันเลยมีสีครีมสีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วกระเป๋าก็สีน้ำเงิน
หมวกสีส้ม
หมวกสีส้มอีกอันคือแบบเป็น feel แบบว่าสีสันแบบว่าหวานๆหวานเจี๊ยบใครอยากไปแต่งตามก็ match สีได้ครับผมสีแบบหลากสีไปก่อนเน้นแบบเน้นสีเยอะไปก่อน
Yeah.
อันนี้เป็นแบบตัวเองบ้างไหมคะ
ก็เป็นตัวเองเพราะว่าชอบแบบว่าความจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วความแบบว่าความปนๆกันมั่วๆแต่ว่ามีสไตล์
อ่า
เอามันแบบมัน
No.
เขาเรียก abstract abstract
ครับผมก็จะต่างกับพี่ไทยนิดนึงครับ ผมจะมานิ่งๆ สีน้อยๆ แต่ cool ๆครับผมเป็นเรียกว่า
คือหนาว cool ๆหนาว
ใช่หนาวด้วยร้อนมากเลยต้องใส่ชุดนี้อ๋อใช่
เอ๊ะเราไม่ได้ธีม summer หรอ
อ๋อ นี่เป็นธีม summer แบบ cool ๆครับเป็น
เออ cool ๆเท่ๆ
ใช่
ไม่ใช่หนาว
อะไรครับ
summer ขั้วโลกเหนือ
อ๋อ ประเทศไทยก็ใส่ได้ครับอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่ถ้ามาเดินสยามเซ็นเตอร์ก็ใส่ได้ไง
ใช่ครับ ทุกคนก็ผมก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วด้วยปกติเป็นคนชอบใส่อะไรตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีความสีดำๆขาวๆ แล้วก็ cool ๆครับ ก็ชอบมากครับอันนี้
ผมว่า street ก็แบบเป็นสไตล์ที่เข้ากับจังมาก
ขาสั้นด้วยครับ
อ๋อผมไม่เห็น
ครับผมของผมก็เหมือนไล่จากไทยมาจังมาผมแบบมันก็จะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆของผมก็สไตล์มันจะเป็น feel แบบ นักแข่งรถนิดนึงมีความซิ่งๆแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบแบบแล้วมันจะเป็น feel street แล้วก็พอมัน add ความซิ่งเข้ามาด้วยความที่ตัวเองชอบดูแบบว่ารถแข่งอยู่แล้วก็เลย
แม็กควีนอ่ะ
Lightning McQueen
มือ
ครับผมก็เลยชอบชุดนี้มากๆครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนที่ผมได้ใส่ feel แบบว่าแจ็คเก็ต crop ด้วย รู้สึกใหม่ดี
ตามดูรูปกันเอ
ครับผมก็ของเมย์ก็เป็นลุคของ Nature Project นะครับก็รู้สึกว่าแบบว่าเป็น feel ทะเลทะเลเนาะแบบว่าชิลๆแล้วก็มีหมวกมีหอยตรงแบบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับรู้สึกว่าในชุดที่แบบดูชิลๆแล้วก็ไปเที่ยวทะเลได้
แต่ของเอนี่คือมีม็อบมีหมวกมีด้วยเก๋ๆเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าน่ารักดีแบบไม่ค่อยได้ใส่หมวกแบบนี้
เดินแล้วมีตีหน้าตีแก้มไหม
ตีแก้มบ้าง
ตีหน้าตีแก้มบ้างไหมมีตีบ้างไหม
ก็ตีบ้างนะแต่ว่าก็ชิลๆสบายๆ
ความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักดีนะกุ้งกิ้ง
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแมว
ของ
ครับผมของผมก็ผมบอกก่อนเลยผมนี่ชอบชุดนี้มากครับผมก็คือเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็แบบอยากลองใส่อะไรแบบนี้มานานแล้วอันนี้แบบดูมี detail อะไรแบบเยอะๆหน่อยอย่างชุดนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นมุกทั้งตัวแล้วก็ข้างในจะใส่เป็นเสื้อกล้าม C2 ครับผมก็ เอาจริง ๆ ตอนแรกตอนถือแบบมีดอกไม้ด้วยผมรู้สึกว่าแล้วยิ่งผมยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบอันนี้เลิศเลิศมากครับผม
เรียกว่าเป็นลุคที่ไม่เคยมีใครเห็นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่น
ยังไม่เคยมีใครเห็น
คนญี่ปุ่นแบบเทวดาเทวดาเนี่ย
ใช่
เทวดา
เทวดา
ลอยมาเลยครับ
อย่างของ BUS เราก็มาแบบร่วมงานกับสยามบ่อยมากอะไรเงี้ยสยามเซ็นเตอร์บ่อยมากด้วยอะไรเงี้ยลองชวนแฟนๆกันดีกว่าให้มาแบบอัปเดตเทรนด์ที่สยาม
อัปเดต
อะไรอัปเดตอะไร
อัปเดตเทรนด์
เป็นเทรนด์
โอเคครับก็ช่วงนี้สยามเซ็นเตอร์ก็มีงานชื่อ The Trend Center Curated by Mint นะครับ ก็เรามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Entertainment หรือว่ากิจกรรมแฟชั่น ก็อยากชวน BEUS ทุกๆคนมาสยามเซ็นเตอร์ได้นะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปไหนไกลช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็
ใจกลางเมืองด้วย
มีใช่ใจกลางเมืองด้วย กิจกรรมก็จะหมดวันที่ 10 นี้นะครับฝาก BEUS ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ BEUS ก็เที่ยวได้ครับก็
Yes
มา
ทุกคนเลย
ซัมเมอร์นี้เจอ BUS ที่นี่ไหมเจอ BUS ที่สยามไหมซัมเมอร์นี้
นี่ครับวันนี้ก็เจอแล้ว
อันนี้ถือว่าซัมเมอร์อยู่นะ
อันนี้ถือว่าซัมเมอร์อยู่ก็เจอแล้ว
โอเคอ่ะถามถึงงานของเราหน่อยซิงเกิลแรกไอ้ซิงเกิลที่สอง
Watch Your Step
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมาก
ผมรู้สึกว่าเพลงที่สองเพลงมีความ
เท่ขึ้น
เท่ขึ้นมาสนุกขึ้นมามาก แล้วก็แบบว่า color จี๊ดจ๊าดเหมือนชุดไทยเลย
ครับผม
ของเพลงนะ
ชุดในตอนที่ใน MV ก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกัน มีแบบ magnet มีอะไรแบบว่า abstract
ถ้าพูดถึงในชุดใน MV ผมก็ใส่เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันครับเรียกได้ว่าเหมือนเป็น character ฮะอันนี้
Yes เพลงก็ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้เอาไป perform หลายที่แล้ว แล้วก็เห็นว่าแฟนๆได้มีการแบบ
cover
cover cover มาด้วย
คือแอบ แอบเห็นที่แบบแฟนๆ tag มาหรือว่าแฟนลงในโซเชียลก็แบบเออมีเต้นเพลง Watch Your Step ตามหรือแบบ cover ลงใน TikTok หรือในโซเชียลต่างๆมาก็เห็น
ที่สำคัญท่อนเบรกแดนที่เห็น
อ๋อใช่ ท่อนเบรกของเพลง Watch Your Step ตอนนี้พวกเรามี fan chant ที่ถูก create ขึ้นมาจากโดยแฟนๆครับ
อันนี้คือแฟนๆคิดหรือว่า
แฟนๆเป็น
แฟนๆเป็นคนคิดฮะ
ก็คือไล่ชื่อของพวกเรา
ใช่ครับ
เป็นชื่อเรียงตามอายุมา
แล้วก็มาจบที่ BUS
จบที่ BUS is 12
BUS
BUS is 12 อะไร
อันนี้คือเราตอนที่เราได้ยินครั้ แรกที่แบบเป็นยังไงบ้าง
ตื้นตันแบบบอกไม่ถูกแบบ
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันแบบเข้าทุกอย่างเลยกับเพลงแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
มันมีพลังมากยิ่งขึ้นคือ
ใช่
เอาจริงผมไม่ได้ยินตอนที่ผมเต้นครั้งแรกคือผมไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ยิน
ที่ไหนนะคะ
ครั้งแรกน่าจะที่
ครั้งแรกน่าจะงาน
Busking busking ตอน busking หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
busking ก่อน busking
ก่อน busking
อ๋องาน Flex ครับงาน Flex ที่ร้อยส่วน100 ปีจุฬาก็คือตอนนั้นนะผมอะตอนที่ผม perform อยู่ผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมใส่ in-ear อยู่แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอก แต่พอเหมือนเรามานั่งส่องใน X หรือนั่งเห็นใน TikTok อะไรเงี้ยคือเลยได้ยิน
บนเวทีคือไม่ได้ยิน
ใช่แล้วพอมาตอน busking หรือแบบครั้งต่อมาที่ได้ perform อ่ะก็ลองแบบผึ่งหูดู
ใช่
แล้วพอได้ยินแบบว่าได้ยินเต็มสองหูก็แบบรู้สึกมีพลัง
อยากเต้นให้แรงขึ้น
ใช่เต้นให้แรงขึ้น
เป็น
น่ารักมาก
แบบว่ากำลังใจให้พวกเราเลยเนาะ
ใช่
แล้วของเราก็คือแบบ12คนก็คือไล่แล้วเป็นชื่อจริงด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนครับ เอาผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เลือกแบบว่าชื่อจริง
ที่เหมาะ
ผสมกับชื่อ stage name ที่มันแบบส่วนลงกับเพลงพอดี ใช่ใช่
แต่มันลงพอดีเป๊ะเลยครับลงพอดีห้องเลย
ใช่ใช่แล้วตอนจบเขาก็แฟนๆก็ได้มีการ keep แบบ BUS Bus is 12อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมาก
พวกเรา
คล้ายๆกับที่เราบูมแบบว่าบูมก่อน perform ด้วย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาบอกไหมว่าแบบเหมือนเรียงตามแบบอายุหรืออะไรพวกนี้หรือว่ายังไง
ก็จริงดูจากชื่อ fan chant ที่เขาทำมาแล้วก็ดูดูดูอ๋อผมก็เห็นว่าอ้าวมันเรียงตามอายุนี่นาอะไรเงี้ย
ไม่ได้เรียงตามความหล่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เรียงตามอายุก็เป็นชื่อจริงสลับกับ
นับขึ้น
stage name บ้างบางคนแต่จริงๆตอนนี้ผมก็ท่องแล้ว
อ่ะเรามีไปกิจกรรมเนอะอะไรนะ busking ใช่ป่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นไปหลายที่เลย
busking ก็มี 2 วันนะครับ ไปทั้งหมด 6 ที่ก็ทั้ง 6 ที่ก็แบบเป็นสนุกมากๆ เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปช่วงเวลารายการ 789 Survival ที่เราได้ไป busking แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆในต่างสถานที่ แต่ว่า energy ของทุกที่ก็แบบว่าแบบ
ไม่มี drop เลยอยากขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับเราอย่างดีด้วยครับแบบคนมาเยอะมากจนแบบเราคิดไม่ถึงเลยตอนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีส่งพลัง energy บวกกับเราแล้วเราก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น
ใช่เอาจริงๆมัน
ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็มีประกาศชื่อ BEUS ด้วย
ใช่
อะไรนะ
แล้วประกาศ
ประกาศชื่อแฟนดอม
ชื่อแฟนดอม
เขาประกาศแล้วเหรอ
ใช่ครับประกาศชื่อแฟนดอมไปแล้วครับ
ประกาศไปแล้วที่สุดท้าย
ประกาศในวัน busking วันสุดท้ายครับ ก็ช่วง
ไปหน่อยสิ
โอเค
เล่าของเล่าที่มาที่ไปของ BEUS
ที่มาที่มาโอเคก็แฟนดอมของพวกเราชื่อ BEUS นะครับ สะกดว่า BEUS ก็ตอนแรกที่เราคิดชื่อแฟนดอมขึ้นมาพวกเราก็อยากให้ชื่อนี้ relate กับคำว่า bus ที่เป็นชื่อวงของพวกเราเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบว่า
อยู่คู่กันไป
ใช่ชื่อถึงแม้จะเป็นชื่ออะก็อยากจะให้แบบว่าอยู่คู่กับพวกเรากันไป bus BEUS ซึ่งตอนที่เราคิด BEUS ขึ้นมาเราก็บอกว่าก็ยังคิดไปต่ออีกหลาย ๆ ชื่อเลย
จริงๆมีหลายชื่อมากไม่ได้มีแค่ BEUS แต่ว่าเหมือนเราลองคิดไปคิดมาแล้ว ไม่รู้เวลาพูดคำว่า BEUS เหมือนหลายๆคนรู้สึกชอบความรู้สึกหรือว่าชอบเคมีที่มันเข้ากันระหว่าง BEUS กับ BUS ก็เลยเลือก BEUS
ครับผมซึ่ง BEUS ก็มาจากคำว่า B กับ us ที่บอกว่าเป็นเรา แต่พอเป็นชื่อแฟนดอมเราก็เอามาต่อกันให้เป็นคำเดียว จะได้มีความ unique ครับ ซึ่ง
ซึ่งแปลว่า
พวกเราชอบไอ้ feeling อ่ะที่บอกว่ามาเป็นเรามาอยู่กับพวกเราเนี่ยเราชอบ feeling ที่เหมือนให้แฟนคลับมาอยู่กับพวกเราเคียงคู่กับพวกเราตลอดไป
อันนี้คือ โหวตกันมาหรือว่ายังไงกันบ้าง
จริงจริงๆมันไม่ได้เชิงโหวตแค่เหมือนเราเอาแต่ละชื่อเหมือนมานั่งวิเคราะห์กันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงชื่อนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจนเราได้คำว่า BUS มาแล้วก็เลือกชื่อนี้เลย
อันนี้มาจากใครเป็นพิเศษมาจากใคร
ไม่
มาจาก
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่ามาจากพวกเราอะ
ใช่
มาจาก BUS เอง
พูดกันออกมาแล้ว
ใช่
กันว่าเป็นอันนี้เลย
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็ปกติ BUS ไม่ได้ใช้วิธีการโหวตเราจะใช้วิธีการที่
คุยกันมากกว่า
คุยกัน convince เพื่อนอะไรอย่างงี้ถ้าสมมติว่าแบบมีคนนึงยังไม่เห็นด้วยเราก็แบบต้องคุย ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหาชื่อที่ทั้ง12คนรู้สึกว่าอ่ะอันนี้แหละชื่อที่ใช่อะไรประมาณนี้
ชื่อที่ใช่ก็เหมือนคนที่ใช่ครับ มันก็จะมาหาเราเอง
ว่าแล้ว
ไหนคะที่ใช่คนไหนคะ
อ๋อ
คนไหนครับจาก
ทุกคนครับ
BUS ทุกคน
อ่ะเรามีผลงานอะไรให้ติดตามอีกนอกจากซิงเกิลใหม่เนาะ
เพิ่งสดๆร้อนๆไปเลย
Yes
ตอนนี้ก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชื่อว่า Feeling แบบว่าอู้นะครับผมซึ่งวันนี้ก็เพิ่งปล่อย challenge เป็นเพลงท่อนฮุกแรกไปให้ทุกคนได้เห็นใน IG นะครับผมแต่ว่าเพลงหรือว่ามิวสิกวิดีโอของจริงเต็มๆเนี่ยจะมาวันที่ 14 มีนาคมนี้รออีกนิดเดียวอีกไม่นาน
แล้วพอจะร้องสดๆให้ฟังสักท่อนได้ไหม
โอ้ย
ท่อนไหนดีอุ้ยเราต้องร้องท่อนฮุกโอ้เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปร้องท่อน
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ได้ครับต้องลอง
เพราะเมื่อกี้ท่อนฮุกปล่อยไปแล้ว
เพราะว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวไปลอง ร้องท่อนเปิดไปจะอู้วามเอานะครับ
5 6 7 5 6 7 8
Baby
5 6 7
Baby กอดฉันทีดับร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby fresh no limit แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน
ครับ
อ่ะขออีกคำถามละกันอีกวงหนึ่งของเราเนอะ
อ๋อ
DICE
DICE ครับผม
DICE ประกาศไปแล้ว
จริงตอนนี้พวกเราก็เห็น DICE เข้ามาแบบซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผมก็เหมือนกับว่าพอจะเห็นใกล้จะเดบิวต์แล้วเราก็เห็นเขาแบบเราก็จะเวียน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 ใช้ห้องซ้อมกันนั่นแหละ
ใช่
แบบผลัดกันแล้วก็เห็นเขาว่าแบบตั้งใจเตรียมตัวสำหรับการ
ยินดีกับวง DICE เลยครับเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็
เพลงสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแค่นี้พอแค่นี้พอครับ
Yeah.
อ่ะฝากส่งกำลังใจผ่านสื่อให้ทาง DICE หน่อยละกัน
ครับผม
ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ครับผมก็ DICE มี Debut Showcase วันที่ 19 เดือนนี้นะครับ ก็ทั้งจะมีโชว์ performance แล้วก็มีทั้งโชว์ของเพลงเดบิวต์ของเขาด้วย ก็
ใช่โชว์แหละโชว์
โชว์โชว์
เป็นโชว์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เราลงรายละเอียดเยอะไปแล้ว
เราแค่พูดว่าโชว์ performance ไง
มีโชว์เดบิวต์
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 stage ของวง DICE ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ยินดีกับวง DICE ด้วยครับที่ได้มาเป็นวงใหม่ของค่ายพวกเรา
ใช่เป็น
ฝากเป็น
เขาเรียก
ให้เพื่อนๆเราด้วย
ใช่เป็นรุ่นน้องใหม่ในวงการ T-Pop แต่จริงๆก็
โตกว่าเรา
โตกว่าเราด้วยบางคนนั้นก็เป็นเพื่อนพวกเรา
อยู่ด้วยกันมา
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ